บรรยายด้วยสิรสอะไร
เอารสรสสตรอเบอรี่ นมเปรี้ยวสตรอเบอรี่อ่ะ
ใครทำ
เขาทำ มาไหนเอาสีไหน
เอาสี
แล้วอย่าพื้นห้ามเลือดแต่
ตกลงเลือกหรือไม่เลือก
เอาฟ้า
ไม่ เดี๋ยวไม่ให้เลือดไม่ให้เลือดเอาคนนี้ยามเยอะบริสุทธิ์
อ๋อยามยียอ
ยามเยอะบริสุทธิ์เมื่อกี้เห็นแย่งกันยามเลย
ไม่อ่ะ
อืมใช่แย่งกันต้องยามยียอละ
ฉันจะได้เอาอันไหนเอานี้ อันนี้เหรอ อันนี้อันที่สองรสชาติอันนี้เดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวเขากิน มันตั้นเพราะมันมันแน่นมากเลยเนี่ย
แน่ไหนแน่แน่
อันนี้รสส้มอะนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวรสส้มอันนี้นมเปรี้ยวรส
รสส้ม
สต
เอ่มอัน
รส
รอเบอร์
นี้นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่อันไหนสี
ใช่
ฟ้า
อันนี้อร่อย
ฟ้านี่เหรอ
เอ้ยอันนี้ก็ได้
ไม่ได้ของผู้หญิงได้แค่สีฟ้า งานอันนี้
น้ำพุยเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ให้แค่ให้แค่สีฟ้าอันนี้เหรอจะเขาดู
อันนี้
ตกลงให้เลือกหรือไม่เลือกเนี่ย
เขาดูสีเขาดูสีกัน
สีเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย
ช่วยจับให้ช่วยจับให้
มันกันแปะเลย
ช่วยจับให้ช่วยจับให้
อือหือ
แล้วสามอันอะใครจะเอาเหรอ
อันนี้ของลำพู
ดึงขึ้นมา
แล้วอันนี้ล่ะหนึ่งสองสามอะ
ตัวสามอันให้พ่อเรากินด้วย
อืม
อันอันนี้ได้ไหม ได้ไหม
ได้
มันแกะยากอันนั้นอ่ะ เพราะอะไรก็ไม่ออกอืมอืมอืม อันนี้ แกะ
แกะเดี๋ยว
แกะแกะไม่ได้แกะให้หน่อย